สุดหล่อสุดหล่อจ้า
หืม หืม
น้องนั่นแหละจ้าสุดหล่อ กินน้ำมะพร้าวไหมจ้าน้ำมะพร้าวร้านพี่นะหวานหวานหวานเหมือนคนขายเลยแหละกินไหมสุดหล่อ
แม่ค้าขายยังไงอ่ะ
อุ้ย ถามอะไรอย่างนั้นจะบ้าเหรอ เลิกขายนานแล้วจ้าตอนเนี้ยขายแต่มะพร้าว
อืมฉันก็หมายถึงมะพร้าวอะแหละลูกเท่าไหร่
<laughs> ลูกละ20จ้ารับกี่ลูกดีจ้า
งั้นฉันเอาลูกหนึ่ง
ได้จ้า ขอบใจนะจ้าสุดหล่อ มะพร้าวไหมจ้า มะพร้าวน้ำหอมจ้า
แม่ค้า นี่ใครรับซื้อมะพร้าวเนี่ย
อ๋อฉันรับซื้อเองจ้า
หืม ขาย20รับซื้อ30โม้ปะเนี่ย
ไม่ได้โม้จ้ารับซื้อจริงๆ
บ้าเหรอวะ อะไรของเขาเนี่ย ขาย20รับซื้อ30มันก็ขาดทุนเห็นไหนลองดูดิ อ่ะถ้าอย่างนั้นฉันขายเลย
อ่ะถ้าอย่างนั้นฉันก็รับซื้อเลย อ่ะนี่จ้ะ30 บาท
เฮ้ย ได้จริงด้วยเว้ย แม่ค้าแม่ค้า ฉันซื้อสองลูก
ได้จ้า
อ๋อสองลูกก็40นะ นี่จ้ะ
จ้ะขอบใจนะจ๊ะ อ่ะนี่จ้ะ
อ่ะแล้วฉันก็ขายเลย
ได้สิจ้า
อ๋อ
สองลูกก็60 บาทนะ
อ่า อืม <laughs> คนแบบนี้ก็มีบนโลกเว้ย ได้เงินใช้ฟรีๆแล้วกู แม่ค้า แม่ค้ามีหมดกี่ลูกอ่ะ
ทั้งหมด10 ลูกจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันเหมาหมดเลย
ได้เลยจ้า
อืมกำไรหินหิน
ได้แล้วจ้า
อ่ะ200
ขอบใจนะจ้าสุดหล่อ
ลูกก็30 10ลูกก็300อ่ะถ้าอย่างนั้นฉันขายเฮ้ยจะไปไหนอ่ะ แล้ว ไม่รับซื้อมะพร้าวแล้วเหรอ
ฉันจะรับซื้อทำไมอ่ะ ฉันขายหมดแล้วฉันก็เก็บของกลับบ้านดิ
เอ้า